สวัสดีครับ ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆเพื่อนๆ FC ทุกท่านครับ วันนี้รายการ พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้าน มีโอกาสมาพบปะ แลกเปลี่ยนประสบการณ์กับเพื่อนๆอีกหนึ่งวันนะครับ วันนี้ตรงกับวันที่ 15 เมษายน พุทธศักราช 2565 เป็นวันมหาสงกรานต์ เป็นวันขึ้นปีใหม่ไทย พ่อใหญ่มหาก็เลยถือโอกาสได้นำพระสมเด็จที่เก็บไว้มา สรงน้ำพระ ประพรมด้วยน้ำอบน้ำหอม เนื่องในเทศกาลขึ้นปีใหม่ไทยเรานะครับ วันนี้ก็เช่นกันนะครับ ขอให้เพื่อนๆ FC ครูบาอาจารย์ พี่ๆน้องๆทุกท่าน ขอให้มีความโชคดี ทำอะไรอะไรก็ขอให้ดี เจริญรุ่งเรืองดี โชคดีมีสุข ต้องการอะไรสิ่งนั้นก็จงสำเร็จ ปรารถนาสิ่งใดสิ่งนั้นก็ ลุล่วงทุกประการ นะครับ แล้วก็ เพื่อนๆครูบาอาจารย์พี่ๆน้องๆท่านใดจะดื่มจะกินก็ ระมัดระวังนะครับ จะมากจะน้อยก็ไม่เป็นไร ขอให้เรามีสตินะครับ เรา จะพูดจะทำจะคิดอะไรช่วงนี้เราก็ขอให้มีสตินะครับ เมื่อถึงกำหนดเวลาเราก็จะได้ไปทำงานของเราปฏิบัติหน้าที่ของเรา ให้ลุล่วงนะครับ เพราะว่า พระบรมครูของพวกเราพระองค์ทรงตรัสอยู่เสมอว่า ให้พวกเรามีสติ ให้พวกเราอย่าได้ประมาทอยู่ทุกเมื่ออยู่ทุกขณะจิตนะครับ วันนี้พ่อใหญ่มหาก็เลย ได้ นำพระสมเด็จวัดระฆังที่มี ได้นำมาขอขมา สิ่งไหนที่ได้ล่วงเกินท่านทางกายกรรม วจีกรรมมโนกรรมแล้ว ก็ขอให้เจ้าบุคคลสมเด็จท่านได้ อโหสิกรรม ให้กับพวกเรานะครับ เพราะว่า เจ้าบุคคลสมเด็จท่านได้ พยากรณ์ไว้ในปี พุทธศักราช 2415 ก่อนที่ท่านจะมรณภาพไม่นานว่า นับจากนี้ไป 12 นักษัตร ผู้คนจะได้ นำพระที่ท่านให้ไปนั้นออกมากราบบูชา สักการะแซ่ซ้อนสรรเสริญ ทุกมุมเมือง นับตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2415 ถึงปีนี้พุทธศักราช 2565 ครบ 144 ปีพอดีนะครับ เราจึงเห็นเพื่อนๆ FC ครูบาอาจารย์หลายท่านได้นำพระออกมาให้พวกเราได้ยมโฉมกัน เป็นประจำนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสื่ออิเล็กทรอนิกส์ ผ่านสมาคมชมรม หรือว่าสื่อโซเชียลต่างๆ เราก็ได้เห็นได้พูดคุยกันนะครับ เป็นเช่นนี้ ไม่ว่าเพื่อนๆ จะ ชื่นชอบ ไม่ว่าเพื่อนๆ จะศรัทธายังไง ก็ขอให้พวกเราได้เป็นคนดีนะครับ หรือเพื่อนๆท่านใด ยังไม่เคยพบเคยเจอเคยเห็น สมเด็จแท้ ก็ให้ไหว้พระสวดมนต์นะครับเพื่อนๆใครสวดคาถาชินบัญชรปากเปล่าได้ก็สวด สวดปากเปล่าไม่ได้เราก็เปิดหนังสือสวดนะครับ ในช่วงเทศกาลวันหยุดเนี่ยเรามีเวลาเราก็ลองทำดูนะครับทำทุกวันนะครับทำทุกวัน เช้านะครับเย็น นะครับ ถ้าสวดได้ก็สวดสวดมาได้เราก็เปิดหนังสือขึ้นสวดนะครับ ไม่นานนะครับพระสมเด็จแท้ สมเด็จที่เราปรารถนาสมเด็จที่เราต้องการ ท่านก็จะมาหาพวกเรา นะครับ อย่างองค์นี้นะครับเพื่อนๆองค์นี้ เป็นบล็อกพิมพ์ของหลวง วิจารณ์เจรไนยยุคปลายนะครับ เป็นเนื้อข้าวสุกนะครับ องค์นี้ พ่อใหญ่มหาตั้งฉายาให้ท่านว่าองค์บูรพาพยัคฆ์นะครับ องค์บูรพาพยัคฆ์ เนื่องจากว่ามีอยู่ครั้งหนึ่งหลายปีแล้วนะครับ 2-3 ปีแล้ว พ่อใหญ่มหาได้นำองค์นี้ไปที่สมาคมที่พ่อใหญ่มหาเป็นสมาชิกอยู่นะครับ ได้พบปะสมาชิกท่านหนึ่งนะครับ ท่านได้นำพระสมเด็จมาให้ ครูบาอาจารย์ในสมาคมดู แล้วพ่อใหญ่มหาดูแล้วเหมือนกับของพ่อใหญ่มหาเลยนะครับ ท่านบอกว่า พ่อท่านเป็นนายพลเมื่อปี 2521 เกิดสงครามระหว่างยวนกับเขมรแดงที่อำเภอตาพระยา กิ่งอำเภอโคกสูงหรืออำเภอโคกสูงจังหวัดสระแก้วในปัจจุบัน ที่บ้านโคกสูงบ้านหนองหมากมุ่นนะครับ ถ้าใครอยู่แถวตาพระยา แถวอารันแถวโคกสูงสระแก้วรู้ดีนะครับ รู้ดีว่าบ้านโนนหมากมุ่น บ้านโคกสูงในสมัยปี 2521 เกิดสงครามเขมรแดงกับยวน แล้วทหารค่ายสุรสิงหานาถนะครับเขาเรียกทหารแถวนั้นว่าค่ายบูรพานะครับหรือนายทหารบูรพาพยัคฆ์นะครับทหารสายนักรบได้ไปรบชายแดนในยุคนั้นท่านติดคอไปด้วยนะครับเนี่ยคือองค์นี้ แล้วระเบิดลูกปืนใหญ่ของพวกทหารยวนตกลง ข้างๆท่านนะครับ ตกลงนี่ลูกน้องท่านตายทันทีนะครับ3ศพเลยนะครับแล้วท่านก็กระเด็นออกไป 3-4 เมตรนะครับ ทหารฝ่ายสื่อสารที่ถือวิทยุตามท่านไปเนี่ย ตายทันทีนะครับ3นาย ส่วนท่านเนี่ยกระเด็นออกไป 3-4 เมตร บาดเจ็บ 2-3 คนนะครับ ก็ถือว่าเป็นเหตุ โศกนาฏกรรมที่น่ากลัวท่านเล่าให้ฟังนะครับ พอท่านก็บาดเจ็บเหมือนกันนะครับขาเนี่ยสาหัสเหมือนกัน แต่ก็ ไม่ถึงกับพิการแต่ก็ ต้องเอาเข้าโรงพยาบาล ค่ายสุรสิงห์อย่างเร่งด่วนที่อำเภออรัญในสมัยนั้นนะครับ ก็ว่ากันว่านะครับที่คอท่านมีสมเด็จนะครับ สมเด็จเรียกว่า สมเด็จองค์บุรพาเหมือนกับที่พ่อใหญ่มหาถืออยู่นี้นะครับ แต่องค์ของท่านเนี่ยจะ ขอบเนี่ยจะสึกไปหมดแล้วนะครับขอบนี่จะสึกไปหมดนะครับ ฐานบางฐานก็จะสึกไปแต่เห็นเนื้อในด้านในนะครับเห็นเนื้อพระด้านในเนี่ย จะเป็นสีลักษณะอย่างนี้เลยนะครับนี่ สีที่เป็นเม็ดข้าวแล้วก็เป็นเม็ด เล็กๆเหมือนกับ เป็นเชื้อราของเนื้อข้าวสุกอย่างนี้นะครับนี่ผุดขึ้นมาเต็มหมดเลยนะครับนี่นะครับสีด้านในท่านจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ เหลืองแน่น ครับสีเหลืองแน่นเต็มไปหมดเลยนะครับสึกไปหมด เพราะว่าในสมัยนั้นใส่กรอบก็ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ แล้วท่านก็เสียชีวิตไปแล้วก็ลูกชายก็เป็น ผู้ที่ได้รับสืบทอดมาแล้วก็เอามาให้ทางสมาคมให้ดูได้ให้ดูให้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นพระที่พ่อใหญ่มหาดูเนี่ยเป็นพระเก่านะครับเป็นพระเก่าที่พระการใช้มา ดูแล้วเนี่ยแท้แน่นอน นะครับพ่อใหญ่มหาเห็นแล้วนี่ก็ขนลุกขนพองเลยครับมันก็เหมือนกับองค์ที่พ่อใหญ่มหาถืออยู่นี้นะครับ พ่อใหญ่มหาก็คุยกับท่านแล้วก็เลยตั้งฉายาให้ท่านว่านี่แหละ เรียกว่าองค์บุรพาพยัคฆ์เลยนะครับเพราะนายทหารที่เป็น นายพลนายพันที่นำทหารออกศึกในสมัยนั้นก็เรียกว่าทหารหน่วยบุรพาพยัคฆ์นะครับ ทหารที่มีความเก่งกาจทหารที่ไม่กลัวตายทหารที่เป็นชาตินักรบ นะครับ นายทหารว่ากันว่านายทหารทุกท่านนะครับ นายทหารที่ผ่าน หน่วยบุรพาพยัคฆ์มาเนี่ยเป็นผู้บัญชาการทหารบกเป็นผู้นำเหล่าทัพเป็นแม่ทัพภาคที่หนึ่งรองแม่ทัพเป็นผู้นำกรมกองหมดนะครับ เป็นใหญ่เป็นโตหมดนะครับถ้าใครผ่าน สายบุรพาพยัคฆ์มาเนี่ยถือว่าเก่งสุดยอดแล้วนะครับ พ่อใหญ่มหาได้ฟังเรื่องราวแล้วก็เลยตั้งฉายาให้ท่านพระองค์นี้ว่าบูรพาพยัคฆ์ก็แล้วกันนะครับ พ่อใหญ่มหาก็เลยได้คู่แฝดกับองค์ที่ได้กล่าวมา ข้างต้นนะครับเนี่ย ที่บอกว่าเป็นเนื้อข้าวสุกที่เราเห็นเป็น เชื้อราดำๆเกิดจากเชื้อราของข้าวสุกนะครับเพื่อนๆ เขาจะเป็นแค่นั้นเองนะครับเพราะว่า เนื้อข้าวสุกนี่พ่อใหญ่มหานี่อยู่วัดมาก่อนนะครับถ้าเราเอาข้าวไปตากแห้งนี่ถ้าไออุ่นเจอหรือว่าน้ำฝนเจอหรือว่าละอองความชุ่มชื้นเจอ ข้าวที่เราตากแห้งไว้ก็จะขึ้นเชื้อราเขาจะขึ้นเชื้อราขาวก่อนแล้วก็แดงสุดท้ายก็คือดำในที่สุดนะครับ เหมือนแกนข้าวโพดเลยครับเพื่อนๆเราต้มข้าวโพดเรากินข้าวโพดหมดแล้วก็ทิ้งแกนลงไปในดิน ไม่นานนะครับแกนข้าวโพดที่เรากินก็จะขึ้นเชื้อรานะครับแล้วก็จะขึ้นเชื้อราสีขาวอมแดงนะครับไม่นานเชื้อราก็จะดำที่สุดติดแกนข้าวโพดเนี่ย พ่อใหญ่มหารู้ดีคือเป็นเด็กบ้านนอกมาก่อนถ้าเราสังเกตจะเป็นเช่นนั้นนะครับ เมื่อเนื้อข้าวสุกเขามาเจอกับพวก ปูนเปลือกหอยผงพุทธคุณผงมหาราชผงปัตมังเนี่ยเขาก็จะ ออกเชื้อราอย่างนี้ขึ้นมาจากในเนื้อพระนะครับ นี่นะครับเพื่อนๆเราก็ สังเกตนะครับสังเกตเฝ้ามองนะครับเพราะว่า เนื้อข้าวสุกเนี่ย ตำนานก็ได้กล่าวไว้นะครับเพื่อนๆคำไหนที่เจ้าพระคุณท่านฉันถ้าอร่อยจริงๆเจ้าพระคุณก็เหลือไว้ พอเป็นเชื้อสักนิดนึงนะครับไม่ถึงกับคายออกมาจากปากหรอกครับแต่ว่าท่านก็จะเหลือไว้นิดหนึ่งพอเป็นเชื้อว่านี่อร่อย หรือพระเณรไปบิณฑบาตมาได้ข้าวเหลือเยอะก็ตากไว้บนแคร่นะครับหรือญาติโยมมาถวายจังหันมาถวายเพล ก็จะเก็บไว้เป็นบางส่วนตากไว้ถ้าหากเหลือนะครับ แล้วเจ้าพระคุณท่านก็ทดลองหลายอย่างเอามาเป็นมวลสารก็ได้นำข้าวพวกนี้นะครับมาบดเป็นมวลสารนะครับเห็นไหมครับมาบดเป็นมวลสาร คลุกเคล้ากับมวลสารประจำ คือปูนเปลือกหอยผงพุทธคุณผงมหาราช ผงปัตมังผงอิติเจผงตรีนิสิงเหพวกนี้แหละครับเนี่ยเอามาบดเป็นมวลสาร นะครับเราจึงเห็นสมเด็จวัดระฆังเนื้อข้าวสุกขึ้นมาบ้างประปรายนะครับ เป็นเอกลักษณ์ของเขานะครับเขาจะไม่ค่อยแตกนะครับ เขาจะไม่ค่อยแตกลายงา แตกรากผักชีแตกลายสังคโรคหรอกครับเขาจะไม่ค่อยแตกเพราะว่าเขาเป็นเนื้อที่ละเอียดนะครับ แป้งข้าวสุกแป้งข้าวเจ้านี่นะครับเมื่อถูกน้ำเขายิ่งละเอียดนะครับยิ่งเหนียวนะครับ โดยกายภาพก็เป็นเช่นนั้นนะครับ เมื่อมาเจอสิ่งเหล่านี้เขาจึง ดูหนึกนุ่มเย็นฉ่ำตานะครับ เพื่อนๆดูนะครับนี่เราดูไม่ค่อยเหมือนมีหูนะครับดูดีๆไม่มีหูนะครับ แต่ดูด้านข้างนี่มีหูรำไรอยู่นะครับเพื่อนๆนี่ มองด้านข้างนี่เห็นหูรำไรนะครับ แต่มองด้านหน้านี่เหมือนกับไม่มีนะครับเหมือนไม่มีหูถูกต้องไหมครับ ดูเกศสิครับเพื่อนๆนี่เกศท่านนี่ตกท้องช้างนะครับ เกศท่านนี่ยุบไปในเนื้อพระนี่สะบัดขึ้นมา แล้วก็เป็นลักษณะแทงทะลุซุ้มประตูขึ้นไปซุ้มระฆังขึ้นไปนะครับ เห็นไหมครับนี่แล้วเราก็จะเห็นซุ้มประตูแก้วนะครับนี่ ครูบาอาจารย์บางท่านก็บอกว่าซุ้มประตูแก้วด้านบนนี้นะครับ เพราะว่านี่คือพระประธานในพระอุโบสถเวลาเราจะผ่าน ไปหาพระประธานในพระอุโบสถเนี่ยเราจะต้องผ่าน กำแพงแก้วกำแพงแก้วนี่เป็นเขตฝังใบเสมาบ่งบอกถึงเขตพันธสีมาของพระอุโบสถ นะครับ เมื่อเราผ่านเข้าไปเราก็ไปเจอพระพุทธรูปองค์พุทธปฏิมาเห็นไหมครับ องค์พระพุทธปฏิมาเนี่ยท่านก็จะอยู่บนฐาน3ฐานนี้นะครับ องค์พุทธปฏิมาก็คือพุทธะก็คือผู้รู้นี่ครับรู้ตื่นเบิกบานเห็นไหมครับ ศีลสมาธิปัญญานี่คือปริศนาธรรมที่เจ้าพระคุณสมเด็จท่านให้กับพวกเราไว้นะครับ นอกจากนั้นองค์พุทธปฏิมานี้ท่านก็แปลว่าผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอยู่แล้ว พระพุทธเจ้าเนี่ยเป็นชื่อเป็นนาม กล่าวขานพระพุทธเจ้า เพราะพระพุทธเจ้าเราตรัสรู้แล้วท่านก็เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานพุทธะเนี่ยคือผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะครับ แล้วก็ซุ้มระฆังนี่ก็เปรียบเสมือน พระธรรมคำสั่งสอนของ พระบรมศาสดาของเรา 84,000 พระธรรมขันธ์ดังไปทั้ง3โลกนะครับดังไปทั้ง3พิภพ อเวจีมนุษย์แล้วก็สวรรค์นะครับเนี่ย เห็นไหมครับระฆังเนี่ยจึงเป็นสัญลักษณ์ถึงความดัง ตีสัญญาณให้พระภิกษุลงมาทำกิจกรรม ของสงฆ์เช้าเย็นเห็นไหมครับ ทุกอย่างเป็นปริศนาธรรมหมดที่เจ้าพระคุณท่านให้กับพวกเรานะครับ เรามาดูเห็นไหมครับเกศท่านนี่สวยนะครับ โคนนี้ก็จะอวบเหมือนกับกลวยศีลห้านะครับจดที่ซุ้มระฆังนะครับ พระพักตร์นี่มนกลมทีเดียวเหมือน เมล็ดพริกไทยนะครับ หน้าอกนี้ก็ผึ่งผายเพื่อนๆดูครับเนี่ยเม็ด เหมือนเม็ด เหมือนจมูกข้าวนะครับเหมือนเม็ดข้าวติดที่หน้าอกเห็นไหมครับเพื่อนๆส่วนแขนเพื่อนๆสังเกตดูแขนท่านนะครับ แขนท่านนี่เนื้อนี่ม้วนนะครับม้วนหดเข้าไปด้านในนะครับเนี่ย เนื้อในแขนเนี่ยม้วนหดเข้าไปด้านในนะครับทั้งสองข้างนี่ก็ม้วนหดเข้าไปด้านในนะครับ ข้างบนนี่ก็ม้วนยุบย่นหดเข้าไปด้านในหมดเลยนะครับเนื้อนี่เห็นไหมครับเพื่อนๆเราจะดูสีท่านเป็นไงครับ สวยงามเลยทีเดียวนะครับเนี่ยดูสิครับเพื่อนๆดูวรรณะดูสีของท่านสิครับเนี่ย เป็นลักษณะเป็นเชื้อราของพระ ครับเป็นเนื้อที่คลาสสิกมากนะครับ องค์นี้เวลาจับเนี่ยหนึกนุ่มเย็นฉ่ำมือนะครับเพื่อนๆองค์นี้ เรามาดูเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ยดูด้านบนสิครับลักษณะเนื้อ โยไปด้านหน้าเราเห็นเมล็ดข้าวเลยนะครับเนี่ยข้าวขาวเนี่ย เมล็ดข้าวสุกเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ยคลาสสิกมากนะครับองค์นี้ เพื่อนๆดูด้านข้างนะครับเนี่ยเป็นไงครับ รอยยุบรอยแยกรอยปีออกดูแล้วคลาสสิกมากนะครับองค์นี้ ดูบนแล้วก็ดู ด้านล่างนะครับเห็นไหมครับดูร่องรอยการเกิดขึ้นของเนื้อพระ แล้วก็ดูด้านข้างนะครับทีนี้ เป็นไงครับเพื่อนๆเนี่ยนี่คือขอบข้างเห็นไหมครับ แน่นหนึกนุ่มแกร่งนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเพื่อนๆเดี๋ยวมาดูด้านหลัง ดูหลังแล้วจ่ายตังค์ดังที่ครูบาอาจารย์ท่านบอกดูนี่เหมือนผิวคางคกเลยนะครับเพื่อนๆดูสิครับ นี่คือเนื้อข้าวสุกนะครับดูแล้วเป็นเม็ดดูเหมือนกับแป้งข้าวสุกนะครับที่เหนียวที่เขาถูกน้ำแล้วเขาเหนียวติดกันนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหมครับดูขอบข้างเขาก็ มนทื่อเลยนะครับนี่ไม่เป็นคมสันนะครับมนทื่อนะครับ แล้วก็เป็นหลุมเป็นบ่อเป็นจุดเกลอะกระเต็มไปหมดเลยนะครับเพื่อนๆเนี่ย ดูแล้วคลาสสิกนะครับองค์นี้ นี่คือด้านหลังนะครับรูพุนเลยนะครับเพื่อนๆนี่พุนเลยนะครับเนี่ยเห็นไหมครับเนื้อเนี่ย งามคลาสสิกมากเลยครับ เนื้อแป้งข้าวสุกเห็นไหมครับเพื่อนๆเนี่ย สวยงาม เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงครับวันนี้เนื่องในเทศกาลสงกรานต์พ่อใหญ่มหาก็ได้นำท่าน มาแสดงความ ให้เพื่อนๆได้เห็นนะครับแบ่งปันความรู้ซึ่งกันและกันดูสิครับเพื่อนๆดูขาท่านก็ตรงกับมุมข้อศอกนี้นะครับเนี่ย ฐานก็เป็นฐานจริงนะครับเป็นโคมฝานเลยนะครับเนี่ย แล้วก็ ฐานท่านนี้ก็คมชัดนะครับ องค์บุรพาพยัคฆ์นะครับเพื่อนๆองค์นี้ เพื่อนๆดูแล้วเป็นไงครับนี่ ถูกอกถูกใจก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้พ่อใหญ่มหาช่องส่องพระบ้านเลยนะครับขอบคุณครับ